ซาตานบอกว่าหนูรู้ยันหมาพี่โอ้ยมีคนขิงอ่ะเอาดิงั้นข้อที่4ตอบมาดีกว่าว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรพร้อมแล้วพี่ขอรูปที่4ครับ มาฮะลองดูครับยังเป็นแมวอยู่นะยังเป็นพันธุ์แมวอยู่นะครับเอาแหละไอตัวนี้มีเสน่ห์มากดูสีตาของเขาก่อนดูสีหน้าของเขาดูขนแล้วก็ดู หูของเขาก่อนเคยเห็นครั้งหนึ่งน้องน่ารักมากตาสีฟ้าน่ารักมากนี่น้องลิสบอกมานะครับบ้านหนูเลี้ยงอะพี่วิเชียรมาศนะครับมันน่ารักแบบที่พี่โด่งพูดป่ะมีเสน่ห์ป่ะ นะฮะบ้านหนูมีนะคะหลงมาจากไหนไม่รู้พี่เลยเก็บมาเลี้ยงเลยโอ้โห เฉลยก่อนดีกว่าแมวพันธุ์นี้ใช่แมวที่น้องๆพิมพ์เข้ามาตอบหรือเปล่าเฉลยครับ
แมวตัวนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย ชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักกันดีในชื่อ แมวสยาม เป็นแมวไทยโบราณที่มักเลี้ยงกันในวังตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับ
ซึ่งแมวตัวนี้มีชื่อพันธุ์ว่าวิเชียรมา
วิเชียรมาศข้อที่5นะครับถ้าเกิดตอบได้นี่คือเก่งมากๆครับกับแมวพันธุ์นี้
ศ
<laughs> ลิ้นพันแล้วนะครับน้องของขวัญบอกอ่ะแมวพันธุ์นี้ครับมาครับมาแล้ว เป็นไงล่ะตัวนี้มาตอนกลางคืนมีตกใจอ่ะนะครับหูตั้งมาเลยแววตาแบบนี้ถ้าเกิดเรามาตอนกลางคืนนะแล้วเราเปิดไฟเข้าไปเนี่ยแสงจากตาแมวนี่คือส่องเป็นประกายหลายคนเริ่มตอบมาแล้วนะครับบอกว่า รัสเซียบลูครับ Russian Blue ครับพี่โด่งครับใช่ไหมนี่รถพระป่าอาจจะคว่ำก็ได้นะครับแมวตัวนี้ลักษณะเด่นของมันนะครับก็คือตัวจะไม่ใหญ่มากจะมีขนาดกลางๆลำตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมนะแมวโคราชนี่ทำไงเอ้ยไม่แน่เหมือนกันนะดูจากใบหูเนี่ย มันเหมือนเป็นแมวจากภาคอีสานเหมือนกันนะเว้ย <laughs> นี่ใบให้แล้วนะพี่โด่งใบให้แล้วนะเอาแล้วนะครับแฮชแท็ก05ส่วนใหญ่ตอบว่าพันธุ์นี้ Russian Blue จะใช่หรือไม่ ฟังเฉลยครับ
แมวตัวนี้ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในรัสเซีย แต่มีถิ่นกำเนิดที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
โคราช
และมีชื่อพันธุ์ว่าแมวโคราช
เฮ้ยเป็นไงล่ะอึ้งกันเลยอึ้งกันเลย <laughs> อึ้งกันเลยเห็นไหมน้องๆรถพระป่าคว่ำกันเลยนะ